ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟัง รายการ English Around You ดำเนินรายการโดยอาจารย์ชนกนาถจีนศรีและอาจารย์พุทธนาถสวัสดิ์โยธิน สนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่รายการ English Around You ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต วันนี้พบกับดิฉันพุทธนาสวัสดิ์โยธิน รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้รายการ English Around You ของเรานะคะ ก็มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษมาฝากคุณผู้ฟัง ซึ่งช่วงแรกนี้จะเป็นเรื่องของวลีการพูด พูดว่าฉันไม่รู้นะคะ แบบภาษาอังกฤษ พูดอย่างไรได้บ้าง คุณผู้ฟังเคยประสบปัญหาคิดอะไรไม่ออกตอนตอบคำถาม เมื่อเราจะต้องพรีเซนต์งานบ้างไหมคะ ถ้าหากว่าเราเบื่อที่จะพูดประโยค I don't know นะคะ วันนี้ทางรายการก็จะมีการนำเสนอวิธีการตอบว่าไม่รู้แบบภาษาอังกฤษนะคะ มาฝากคุณผู้ฟังเพื่อที่จะได้เอาไว้ใช้เลือกในการใช้ตอบคำถามนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ภาษากายก่อนนะคะ เพื่อที่จะบอกว่าฉันไม่รู้แบบภาษาอังกฤษแบบที่ฝรั่งเนี่ยก็ยังเก็ตนะคะ เขามีการใช้ภาษากายอย่างไร แบบแรกก็คือเป็นการที่ double shoulder shrug นะคะ การที่เขา double shoulder shrug ก็เป็นการลักษณะของการยักไหล่สองข้าง ซึ่งเป็นภาษาที่ค่อนข้างจะสากลนะคะ เพราะว่าเราเราที่เป็นคนไทยเนี่ยก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันค่ะ ภาษากายในรูปแบบต่อมานะคะ จะเป็นลักษณะของการ hands outstretched palms up เป็นลักษณะของการเผยมือนะคะ ซึ่งปกติก็จะมีการยักไหล่เล็กน้อยค่ะ ภาษากายแบบต่อมานะคะ จะเป็นการ silence ค่ะ silence ก็คือการที่เราเงียบไปแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ถามกลับไปว่า any other questions แปลว่าคุณมีคำถามอะไรอีกไหม ซึ่งการที่เราถาม any other questions นี้นะคะ เป็นเพราะว่าคำถามแรกเนี่ย เราก็เกิดอาการอ้องเกิดอาการ blank ไปไปนั่นเองนะคะ ส่วนรูปแบบต่อมานะคะ ภาษากายอีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้นะคะ จะเป็นลักษณะของการทำ single shoulder shrug นะคะ ก็คือการยักไหล่ข้างเดียวค่ะ ส่วนรูปแบบต่อมานะคะ จะเป็นเรื่องของวิธีการพูดว่าฉันไม่รู้นะคะ เป็นประโยคภาษาอังกฤษ นอกจากคำว่า I don't know นะคะ ที่เราใช้กันเกลื่อนแล้ว ยังสามารถพูดในรูปแบบอื่นได้อีกนะคะ แบบแรกเลยค่ะก็คือ I can find out for you I can find out for you แปลว่า เดี๋ยวจะหาให้ได้นะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังให้คำตอบไม่ได้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน รูปแบบต่อมาค่ะ เราอาจจะบอกคู่สนทนาไปนะคะว่า I can't remember off the top of my head. I will get back to you on that. ก็คือประมาณแบบจากที่จำได้จริงๆเลยนะ ตอนนี้คือจำไม่ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวจะกลับมาหาให้คุณอีกทีในหัวข้อนั้นแล้วกัน รูปแบบต่อมาที่เราจะพูดว่าฉันไม่รู้ได้นะคะ ก็คือ I don't have that information here right now. แปลว่าฉันยังไม่มีข้อมูลในตอนนี้ค่ะ แบบต่อมานะคะ I have no idea. I have no idea ก็คือฉันยังไม่มีความคิด ยังไม่มีไอเดียในตอนนี้เลย แบบต่อมาค่ะ I haven't got a clue หรือ I haven't a clue นะคะ แปลว่าไม่มีร่องรอยเลย ไม่รู้จริงๆ ประโยคต่อมาค่ะ I haven't got the faintest idea ประโยคนี้นะคะ เป็นสำนวนที่แปลว่าฉันไม่รู้ ชนิดที่ว่าหาที่มาแล้วไม่เจอจริงๆ ประโยคต่อมาค่ะ I haven't had time to think that through yet. แปลว่า ยังไม่มีเวลาคิดทบทวนเรื่องนั้นเลย ประโยคต่อมานะคะ ที่บอกว่าฉันไม่รู้นะคะ I haven't looked at that yet. I haven't looked at that yet นะคะ ยังไม่มีเวลาดูเลยจ้า ประโยคต่อมานะคะที่เอาไปใช้ได้นะคะ ก็คือ I want to be sure and give you the correct information. Let me check. แปลว่า ฉันอยากจะมั่นใจและให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับคุณนะ เดี๋ยวดิฉันจะลองเช็คดูก่อนนะคะ ประโยคที่น่าสนใจต่อมาค่ะ I will double check and let you know แปลว่า ฉันจะเช็คมันอีกครั้งหนึ่งแล้วจะบอกให้คุณรู้นะคะ ประโยคต่อมาค่ะ I will find out and let you know แปลว่า ฉันจะหาคำตอบและบอกให้คุณได้ทราบ ประโยคต่อมาที่น่าสนใจนะคะ I will get back to you on that one หมายถึง แล้วจะกลับมาหาคุณในประเด็นนั้นนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ I'm going to investigate that further แปลว่าฉันจะสืบค้นต่อไป ประโยคต่อมาค่ะ I'm not sure แปลว่าฉันไม่มั่นใจนะ ส่วน I'm not I'm not one hundred percent sure on that นะคะ จะหมายถึงฉันไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแท้จริงในเรื่องที่กล่าวมานะ ประโยคต่อมาที่น่าสนใจค่ะ I'm probably not the best person to ask for that information หมายถึงฉันอาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุดที่คุณจะถามข้อมูลนั้น ประโยคต่อมาค่ะ Let me check on that แปลว่าให้ฉันเช็คก่อนนะคะ ส่วน let me find out for you นะคะ let me find out for you แปลว่าให้ฉันหาให้คุณนะ ประโยคต่อมาค่ะ Let me look that up for you ให้ฉันลองหาให้คุณนะคะ ประโยคต่อมาที่บอกฉันไม่รู้แบบภาษาอังกฤษได้นะคะ That requires a bit more research first หมายถึงนั่นอาจต้องขอเวลาวิเคราะห์วิจัยก่อนนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ ที่น่าสนใจก็คือ That's a really good question. I will check. แปลว่า นั่นเป็นคำถามที่ดี ฉันจะเช็คให้ ประโยคต่อมาที่ใช้บอกว่าฉันไม่รู้นะคะ That's something I want you to find out for yourself หมายถึง มันก็มีบ้างในบางอย่าง ที่ฉันอยากให้คุณหาคำตอบด้วยตัวของคุณเอง รูปแบบประโยคต่อมานะคะ That's a really good question หมายถึง นั่นเป็นคำถามที่ดี การที่ผู้พูดพูดแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นการสื่อถึงว่า ใช่สิ เพราะว่าฉันเนี่ยตอบไม่ได้นั่นเองค่ะ รูปแบบประโยคต่อมานะคะ ที่บอกว่าฉันไม่รู้ก็คือ What do you suggest? แปลว่า แล้วคุณแนะนำว่าอย่างไรดีล่ะ การที่ผู้พูดพูดแบบนี้นะคะ What do you suggest นะคะ ก็เป็นการตอบคำถามด้วยคำถามนั่นเองค่ะ รูปแบบต่อมานะคะก็คืออาจจะพูดไปว่า What do you think? What do you think? หมายถึงแล้วคุณคิดว่ายังไงล่ะ แบบต่อมานะคะก็คือ who knows นะคะ who knows เป็นคำถามเชิงสำนวนเปรียบเทียบหมายถึงแล้วใครจะรู้ล่ะ แบบต่อมานะคะ You know there are some questions that we haven't been able to answer หมายถึงคุณก็รู้นี่ ว่ามีบางคำถามที่เรายังไม่สามารถให้คำตอบได้ ประโยคต่อมานะคะ Your guess is as good as mine หมายถึงก็เดาพอๆกันนั่นแหละ ประโยคที่น่าสนใจต่อมาค่ะ don't know นะคะ don't know แปลว่าไม่รู้ และประโยคสุดท้ายนะคะที่สามารถนำไปใช้ได้ก็คือ Google it นะคะ Google it เอาไว้ใช้เวลาที่เราก็ไม่รู้คำตอบเช่นกันนะคะ ตัวอย่างประโยคที่เราอาจจะใช้ได้นะคะก็คือ I don't know Google it หมายถึงฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองหาใน Google ก่อนไหม ค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท infinity ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ฟังได้พักฟังเพลงเพราะๆต่อจากทางสถานี แล้วกลับมาพบกับพวกเราในช่วงสุดท้ายของรายการ English Around You ติดตามรับฟังกันให้ได้นะคะ
รายการ English Around You สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ
กลับมาพบกันต่อในช่วงที่สองของรายการ English Around You อีกแล้วนะคะ ทางคลื่น เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต ในช่วงที่สองของรายการ English Around You นะคะ จะเป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาสภาษาอังกฤษนะคะ กับคำศัพท์คำเด็ดเข็ดฟันดีงามตามท้องเรื่องนั่นเองค่ะ ซึ่งในคำแรกนะคะ ขอนำเสนอคำว่าบุพเพสันนิวาสนะคะ หรือเนื้อคู่ บุพเพสันนิวาสแปลว่าการเคยเป็นเนื้อคู่กัน การเคยอยู่ร่วมกันในชาติก่อน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าคนที่เคยมีบุพเพสันนิวาสต่อกัน เมื่อมาพบกันเข้าในชาตินี้นะคะ ย่อมจะรักกัน และอาจจะได้เป็นสามีภรรยากันอีก หรือการเคยเป็นพ่อแม่หรือลูกกันมาก่อนค่ะ คำว่าบุพเพสันนิวาสนะคะ ในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า love destiny ในขณะที่คำว่าพรหมลิขิตนะคะ เราจะใช้คำว่า destiny ตัวอย่างประโยคเช่น Do you believe in destiny? อีกหนึ่งครั้งค่ะ Do you believe in destiny? หมายถึงคุณเชื่อในพรหมลิขิตไหม อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ It's your destiny and you can't fight it. อีกหนึ่งครั้งค่ะ It's your destiny and you can't fight it. หมายถึงมันเป็นพรหมลิขิตและคุณก็ไม่อาจที่จะต่อต้านมัน อย่างบางครั้งนะคะ เราเจอใครแล้วถูกชะตามากๆ หรือเจอแล้วรักเลย หรือรักแรกพบเนี่ย เขาก็มักจะเรียกกันว่า love at first sight นะคะ หมายถึงรักแรกพบ ในทางศาสนาเนี่ย เชื่อกันว่ามีความสัมพันธ์กันมาในอดีตชาติ หรือถ้าเกิดมาเป็นคู่กัน เขาก็จะเรียกว่า soulmate ซึ่ง soulmate นะคะ เราอาจจะเห็นมีการเขียนติดกันหรือแยกกันก็ได้ค่ะ คำว่า soulmate ก็ให้ความหมายว่าเนื้อคู่ในภาษาอังกฤษนั่นเอง ถึงจะอยู่คนละภพคนละชาติ อย่างไรเสียนะคะ ก็ต้องมาเจอกันนั่นเองล่ะค่ะ คำต่อมานะคะ ก็คือคำว่าอเจ้านะคะ คำ คำคำนี้นะคะ เป็นคำศัพท์สุดฮิตจากเรื่องบุพเพสันนิวาส คำว่าอเจ้าหมายถึง เจ้าหรือเธอ เพียงแต่เอาไว้เรียกคนที่อายุน้อยกว่า อาวุโสน้อยกว่า เป็นคำสมัยสมเด็จพระนารายณ์ค่ะ มีบอกไว้อยู่ในจดหมายเหตุลาบูแบนั่นเอง แต่อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะคะ ระหว่างไทยเทศก็คือวัฒนธรรมการนับญาติอย่างคนไทย เจอกันก็เป็นญาติกันละนะคะ เพราะว่าเราเน้นความอ่อนน้อมตามวัฒนธรรมตะวันออก เน้นการพึ่งพากันและกันค่ะ ซึ่งผู้หญิงนะคะ เราก็จะเรียกกันว่าพี่ เจ๊ ป้า น้า หรือยาย ส่วนผู้ชายนะคะก็จะเรียกว่าพี่ เฮีย ลุง น้า ตา แต่พอผู้ชายนะคะจะจีบผู้หญิง จะเรียกผู้หญิงที่เขาจะจีบว่า น้อง ซึ่งจะใช้เสียงหวานเชียวนะคะ ส่วนผู้หญิงอยากจีบผู้ชายก็จะเรียกผู้ชายว่าพี่ คุณพี่ เรียกแทนตัวเองว่าน้องทำเสียงแบ๊วๆไปนะคะ เรียกว่าเสียงสองก็ได้ค่ะ ผู้หญิงเนี่ยจะเรียกผู้ชายสูงวัยกว่ามากๆว่าเฮียนะคะ เรียกว่าน้า อา หรือป๋าค่ะ ส่วนตัวคนเรียกจะแทนตัวเองให้ดูเด็กน่ารักนะคะ ก็คือหนู บางคนหน้าแก่กว่าคนถูกเรียกยังเรียกตัวเองว่าหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้ ดูๆไปนะคะ ก็เป็นภาษาที่น่าเอ็นดูเลยค่ะ ฝรั่งเนี่ยถ้าเขาไม่สนิทกันจริงๆ ก็จะไม่เรียกนะคะ ว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน เพราะเขาเน้นความเท่าเทียมค่ะ อย่างเช่นคำที่เขาจะเอาไว้ใช้เรียกคนที่สนิทกันมากที่เหมือนพี่น้องกันนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็จะเรียก bro นั่นเองค่ะ B R O bro ซึ่งย่อมาจากคำว่า brother กับเรียกคนที่สนิทมากเหมือนพี่น้องกันนะคะ ในเพศหญิงเราจะเรียกว่า sis S I S sis ซึ่งย่อมาจาก sister นั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ Hey sis what are you doing หรืออาจจะมีการทักนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือ What are you up to bro หรืออาจจะพูดว่า Yo bro what's up bro ก็ได้ค่ะ คือในคนฝรั่งเนี่ยเขาจะฝึกให้พึ่งพาตนเองนะคะ และมีความเท่าเทียมกันจริงๆ ดังนั้นจึงดูเหมือนว่าเขาเนี่ยไม่ได้เรียกใครเป็นพี่เป็นน้องง่ายๆ แต่ถ้าเขาสนิทกับใครแล้วแล้วก็ เขาก็จะใจใจเลยค่ะ คำต่อมานะคะ ไปเวชค่ะ ไปเวทเวทก็คือส้วมหลุมนะคะ เป็นส้วมสมัยโบราณแบบง่ายๆ สมัยกรุงศรีอยุธยา ลักษณะเป็นส้วมหลุมนั่งยองๆ มีไม้หรือหินพาดรองค่ะ มักใช้กันเฉพาะคนในสังคมชั้นสูง คำว่าส้วมนะคะ คำแรกที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือ toilet นะคะ ซึ่งเป็นคำศัพท์แบบ British English นะคะ แต่ถ้าจะไปใช้ในฝั่งของอเมริกา จะเป็นคำที่ถือว่าไม่ค่อยสุภาพนัก คนอเมริกันนะคะ จึงมักใช้คำว่า restroom นะคะ ซึ่งก็ตรงกับคำว่าห้องสุขาหรือห้องน้ำนั่นเอง แต่ถ้าจะใช้คำที่แปลว่าส้วมโบราณโบราณนะคะ อย่างส้วมหลุมนะคะ ก็อาจจะใช้คำว่า privy ตัวอย่างเช่น Does this campground have a privy? แปลว่าที่ตั้งแคมป์นี้มีห้องสุขาไหม ส่วนส้วมอื่นๆนะคะที่น่ารู้นะคะก็จะมีคำว่า bathroom นะคะ เป็นคำที่ชาวอเมริกันใช้ที่หมายถึงห้องน้ำนั่นเอง ดับเบิลยู ซี นะคะ ดับเบิลยู ซี ย่อมาจาก water closet นะคะ คำคำนี้ไม่ค่อยใช้กันนัก แต่อาจจะเห็นตามสถานที่ต่างๆก็ได้ คำต่อมาค่ะ lavatory นะคะ คือห้องที่มีทั้งส้วมและอ่างล้างมืออยู่ เช่น ห้องน้ำบนเครื่องบิน คำต่อมานะคะ powder room นะคะ ก็คือห้องน้ำหญิง มักจะเห็นบนป้ายตามโรงแรมหรูๆ ส่วนคำว่า john นะคะ หรือ can เนี่ย เป็นคำแสลงที่ชาวอเมริกันใช้กัน แปลว่าส้วมค่ะ ที่ใช้คำนี้เพราะคนที่คิดห้องน้ำเป็นคนแรกในอังกฤษชื่อนายจอห์น ส่วนคำว่า loo นั้นเป็นแสลงที่ชาวอังกฤษใช้แปลว่าส้วมค่ะ และคำว่า potty นะคะ ก็คือโถเด็กไว้ปลดทุกข์นั่นเอง มาดูตัวอย่างการใช้กันบ้างนะคะ I need to use the bathroom อันนี้คือแบบสุภาพ แต่ถ้าแบบได้อารมณ์นะคะ ต้องประมาณว่า I'm going number one นะคะ กับ I'm going number two เบอร์หนึ่งนะคะ ก็คือการที่เราไปถ่ายเบานั่นเอง ส่วนเบอร์สองก็คือการที่เราไปถ่ายหนักค่ะ ถ้าพูดกับคนกันเองสนิทกันนะคะ ก็ I need to pee นะคะ หมายถึงฉันปวดปัสสาวะ หรือ I'm gonna go poo นะคะ แปลว่าฉันจะไปถ่ายหนัก และคำสุดท้ายนะคะ ก็คือโดนเอ็ดนะคะ คำคำนี้หมายถึงโดนว่าโดนตำหนินั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าเขามีการใช้คำว่าอะไรกันบ้าง ตัวอย่างอย่างในตัวอย่างประโยคแรกนี้นะคะ Her father scolded her for upsetting her mother หมายถึงพ่อของหล่อนด่าหล่อนเรื่องที่ทำให้แม่ผิดหวัง อีกคำหนึ่งที่มักจะใช้กันก็คือ to chew out นะคะ to chew out หมายถึงการด่าแบบไม่ยั้งนะคะ ด่าเสียหายหายด่าหนักจริงอะไรจริงนั่นเอง ตัวอย่างประโยคเช่น I just got chewed out by my wife หมายถึงฉันเพิ่งโดนแฟนด่ามา และอีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ My mom just chewed me out. My mom just chewed me out หมายถึงแม่เพิ่งด่าผมมา ค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท อิงฟินิตี้ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกับรายการ English Around You ได้ใหม่ในครั้งหน้า ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ออกอากาศด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต ดิฉันพุทธนาถสวัสดิ์โยธิน พร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการในวันนี้ค่ะ
รายการ English Around You สนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ